อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย
Hey new out Robux Mart.
To Mamie.
Koha.
Ukantang to a siwa, two core Japan Robux.
Heyud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ เอาละครับกับสวัสดีนินจาโคโนฮะทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่กันใน map Shinobi Life อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นแบบที่มาแรงแล้วก็สนุกมากฮะในวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่หมู่บ้านซึนะนะครับหรือหมู่บ้านทราย ถามว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ใช่ครับผมไม่ได้มาแบบว่ามาโง่ๆแน่นอนในวันนี้ครับผมเนี่ยมีพลังอันนี้ครับคุณผู้ชมทรายเหล็กนะครับผมจะอธิบายก่อนว่าพลังทรายเหล็กเนี่ยเป็นพลังเหมือนพลังของกาอาระนะครับเป็นทรายเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นทรายเหล็กนะครับคุณผู้ชม คือแบบว่าเป็นทรายที่แบบ น่าจะเป็นของ อ่า ถ้าเป็นของโคโนฮะเขาจะเรียกว่าโฮคางินะครับแต่ของหมู่บ้านนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือเป็นหัวหน้าหมู่บ้านครับเหมือนโฮคางิของหมู่บ้านทรายนะครับ เป็นของรุ่นที่สามนะครับอันนี้เป็นเขาว่าเป็นอ่า หัวหน้าหมู่บ้านทรายที่โหดที่สุดเลยนะครับ ผมจำไม่ได้นะเขาเรียกว่ามิสึคังเงะหรือเปล่าวะ อ่า <laughs> ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับอันนี้ผมขออภัยจริงรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่ามิสึคังเงะหรือเปล่านะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน คือคาถาทรายเหล็กเนี่ยเป็นคาถาของมิสึคังเงะรุ่นที่สามนะผมขอเรียกงี้แล้วกันนะ <laughs> ผมก็จำไม่ค่อยถูกอะคุณผู้ชมส่วนคาถาทรายเหล็กนะครับผมคุณผู้ชม สามารถหาได้โดยการที่เราต้องไปสุ่มเอานะครับมันจะอยู่ในโหมดเกณฑ์ไคเกณฑ์ไคอันนี้นะครับผมคุณผู้ชม มันจะเป็นคาถาในโหมดเกณฑ์ไคนะครับนี่เลย นี่ผมไปสุ่มมาแล้วก็ผมฟาร์มจนมาสตันหมดแล้วนะฮะ เรียก <laughs> ได้ว่าขยันฟาร์มจัดๆอะ ขยันฟาร์มแบบจัดๆเลยครับฟาร์มจนมาตันหมดแล้วอะแหมแล้วที่ผมมาในหมู่บ้านทรายก็เพื่อให้มันมันเหมาะกันนี่แหละ <laughs> เพื่อจะแบบมันจะดูเหมาะสมกันดีนะ <laughs> ก่อนอื่นเลยผมจะปลดล็อกไปครบทุก skill นะฮะ อ่ามี skill นี้ Sand Tsunami ยังไม่ได้ปลดล็อกต้องใช้จักกะ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับผมคุณผู้ชมเราก็ต้องเลเวลสามร้อยห้าสิบด้วยที่สำคัญนะครับต้องมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมโอเคผมจัดไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเค ลืมใส่ skill อีกตูดเอ้ย โอเคก็คาถาทรายเหล็กครับถ้าใครอยากได้ผมรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์การได้มันจะน้อยกว่าคาถาทรายของกาละอีกนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะโหดกว่าเนาะเพราะว่าแบบมันเป็นทรายที่เป็นเหล็กอะนะคุณผู้ชม ทรายแบบไม่ใช่ทรายธรรมดาเป็นทรายเหล็กอีกอะเออรู้สึกว่ากาของกาละเนี่ยมันจะประมาณ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะทรายเหล็กมันจะโอกาสแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมมาเริ่มเป็น skill แรกกันเลย skill แรกนะครับมีชื่อว่า Sand Shower ก็คือฝนทรายอะไรประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวไปหา dummy ลองก่อน กูมาแถวนี้จะหา dummy ได้ที่ไหนวะก็ไม่ค่อยชินกับหมู่บ้านทรายด้วยไง ไม่ค่อยได้มาทำ quest ในหมู่บ้านทรายนะครับส่วนใหญ่ทำอยู่แต่โคโนฮะเนี่ยใครมี trick การทำ quest แบบเวลเร็วๆก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ จะทำให้เวลตันมากเลยเว้ยอยากเข้าไปอยู่ในฐานแสงอุตสาครับคุณผู้ชม ใครมี trick ดีๆนี่บอกผมได้เลยนะฮะก็ถ้าใครมี trick ดีๆก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้มันไม่ค่อยมี dummy ให้ฟาร์มเลยนะเออขอนไม้ไปไหนหมดวะเนี่ยผมผมขี้เกียจเข้าไปในหมู่บ้านดิคนมันเยอะอะเสื้อผมเดินมาก็เห็นอยู่นะมันมีขอนไม้อยู่ แต่พอจะมา รีวิวนี้มันไม่มีขอนไม้เลยแฮะ แปลกเหมือนกัน โอเคครับเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้วครับผมคุณผู้ชมมีคนตีอยู่ด้วย เขาเวลเท่าไหร่เวลแปดสิบเอ็ดโอเคผมอยากฆ่าเขาไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามารีวิวตรงนี้ได้นะเราขอยึดที่รีวิวแป๊บนึงนะเพื่อน เรารีวิวเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปละ skill แรกนะครับ Sand Shower ฟึบนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นการยิงกระสุนทรายเหล็กไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะลองให้แบบน้องมาชัดๆนะครับเอาแบบว่าไม่ยิงไม่โดนอะไรนะจะได้ดูแบบรายละเอียดชัดๆนะ ชุบๆนี่ครับผมคุณผู้ชมก็จะยิงแบบรัวๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหระยะไกลมากนะครับผมคุณผู้ชมถึงตรงนู้นเลยเนี่ย skill ที่สองครับ skill Sand Tsunami เอาจริงผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะผมเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อกี้เนี่ย มาลองดู ฟึบ อ๋อ เป็นบ่อเลยครับผมคุณผู้ชมครับ อ๋อเป็นบ่อทรายเหล็กเลยโอ้โหแล้วก็จะทำ damage ให้เรื่อยๆนะครับ ทำ damage นี่แบบหลายครั้งมากคุณผู้ชมดู skill นี่ดีนะอุ้ย cooldown เร็วด้วยอะ คุณผู้ชมนะครับผมปัด skill ปุ๊บ สิบสองวิครับผมคุณผู้ชม เฮ้ย cooldown อย่างเร็วอ่ะ เขาบอกหายปุ๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ยพอบอหายปุ๊บ cooldown อีกประมาณห้าวินะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคมาต่อไปครับผมคุณผู้ชม skill highlight เลยเว้ยผมชอบ skill นี้สุดละ skill V ครับ Sand Fist นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่จะเป็นหมัดทรายอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ แต่บอกเลยว่าเวลาเรากดครั้งนึงเนี่ยใช้อากาศประมาณเยอะมากครับแต่ว่าพอเรากดปุ๊บมันจะไม่หายไปคุณผู้ชม มันจะลดตามค่าจักระของเรานะครับมันจะลดไปที่หนึ่งจักระนะคุณผู้ชมครับเห็นไหมข้างล่างผมเนี่ย ซึ่งสมมติถ้าใครอัพจักระมาเยอะนะครับบอกเลยว่ามึงอยู่ได้โคตรนาน สมมติถ้าจักระเราไม่หมดครับคุณผู้ชมมันก็จะไม่หายไปนะระหว่างที่เราใช้เนี่ยเราก็ชาร์จจักระได้ครับหรือว่าใช้คาถาอื่นได้ด้วยเห็นปะดู เนี่ยสามารถใช้คาถาอะไรก็ได้เว้ย แล้วเวลามันต่อยนะคุณผู้ชม damage มันแรงมากครับผมคุณผู้ชมครับ damage มันโคตรแรงเลยเว้ย นี่คุณผู้ชมสามารถฟาร์มอย่างนี้ได้นี่ฟาร์มทีเดียวสอง ได้ขอนไม้สองอันนะคุณผู้ชม damage แม่งแบบโหดมาก โคตรแรงครับคุณผู้ชมครับไอ้คาถานี้เนี่ย ผมชอบสุดแล้วฮะผมใช้เป็นประจำเลยคุณผู้ชม เนี่ยประเด็นคือเราสามารถเปิดค้างไว้ได้อย่างนี้เลยนะ แล้วมันตีแรงเลยเว้ย คือบอกเลยใครไม่มีแบบเนตรอะไรโหดๆครับใช้คาถานี้แบบโหดกว่าเยอะเลยเว้ย คือมันลดแค่ค่าจักระของเรานะครับคุณผู้ชมคือแบบว่ามันจะแบบอยู่กับเราไปตลอดฮะจนกว่าจักระจะหมดอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากแล้วมันก็เท่มากด้วยครับ มันเท่เลยคุณผู้ชมครับดูดิ มันมีแบบหมัดสองอันนะฮะโคตรเท่เลยเว้ย มันหล่อเท่เลยนะขนาดนี้วะมันมีหมัดสองอันนะมันหล่อเท่มากเลยเว้ย มันสุด cool เลยอะถึงมันจะไม่โหดนะแต่มันเท่เว้ยไม่รู้อะเน้นเท่ไว้ก่อนของเท่เท่ากับโหดผมคิดอย่างนี้ นี่ใครเขามายืนทำอะไรวะเนี่ย โอเคแต่ตัวเป็นโฮคังเงี้ยเลยว่ะเวลเจ็ดร้อยขยันฟาร์มนะวะ เวลอย่างเยอะเลยส่วนผมครับขยันฟาร์มมากตอนนี้มีเลเวลห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วครับโอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคาถาทรายเหล็กนะฮะมีประมาณนี้ถือว่าโหดใช้ได้นะคุณผู้ชมครับ เออเดี๋ยวผมเอาไปลองทำภารกิจให้ดูดีกว่าเอาใครที่คิดจะมาทำ quest ในหมู่บ้านทรายนะครับทำใจหน่อยนะคือ quest นี่แม่งอยู่อย่างไกล quest มาให้เรา โอ้โห quest อยู่ตรงนู้นอย่างไกลครับ มา ถึงจุด quest ละ เปิดคาถาไว้ก่อนแล้วก็ชาร์จจักระให้เต็ม จากนั้นก็เตรียมพุ่งเข้าใส่ เพราะว่าคาถาทรายนี่น่าจะพอจากการทำ quest นะครับสบายมากเลยแหละ ตีบอสด้วยผมลองไปตีบอสไปละสู้สบายครับสามารถโซโล่บอสได้คนเดียวเลย นะผมวางบอกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ยิง skill จริงๆ skill ยิงเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแค่หมัดอย่างเดียวก็พอแล้วมันต่อยตั้งหมัดละห้าพัน แล้วมาต่อยแบบวงกว้าง easy มาก นี่ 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 ไม่ตายทีวะเออ easy super easy ครับ สบายมาก โอเคครับผู้ชม ก็สำหรับคาถาทรายเหล็กนะฮะถือว่าโคตรโหดเลยแหละ ส่วนตัวผมนี่ชอบมากเลย สำหรับคลิปในวันนี้ครับพี่ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าอยากให้มารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะฮะอยากให้มา พูดอธิบายอะไรเกี่ยวกับในเกมนี้คอมเมนต์มาได้นะครับคุณผู้ชมอะไรที่ผมรู้เนี่ยผมก็จะมาตอบให้นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะบ๊ายบาย